สวัสดีครับ พบกับผมเล็กและช่องรีวิวรองเท้าหมายิกแลนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรีวิวเปรียบเทียบ 2 ตัวจาก Saucony ก็คือ Endorphin Pro 3 นะครับ ตัวนี้แล้วก็ Endorphin Pro Elite นะครับ รายละเอียดมีอะไรยังไงไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ Endorphin Pro 3 ก่อนนะครับ คู่นี้ออกมาได้ประมาณปีครึ่งแล้วนะครับ ส่วนคู่นี้ Elite ออกมาได้เกือบปีนะครับ ส่วนสเปคคร่าวๆของ 2 คู่นี้ 2 คู่นี้มีไซส์เดียวกันคือ 9.5 US นะครับ มี drop เท่ากันคือ 8 มิลลิเมตร หน้าเท้า 31.5 หลังเท้า 39.5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนัก Endorphin Pro 3 ชั่งได้ 220 กรัมครับ ส่วน Elite ชั่งได้ 210 กรัมครับ ผ้า upper เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ผ้า upper ของตัวนี้เป็นผ้า mesh ชั้นเดียว เป็นผ้าตาข่ายรังผึ้งมีความโปร่งกว่าในรุ่นเก่า ในตาข่ายรังผึ้งก็จะมีเส้นใยเล็กๆนะครับ ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผ้า upper นะครับ ส่วนผ้า upper ของตัวนี้เขาใช้ชื่อว่า Knit Mesh นะครับ เป็นผ้าชั้นเดียว มีลักษณะเป็นตาข่ายสี่เหลี่ยมนะครับ มีความโปร่งครับ ต่อไปเป็นเชือกครับ เชือกของทั้งสองตัวมีลักษณะแบนนะครับ เป็นเชือกแบน ของตัว Elite จะให้มายาวกว่าตัว Pro 3 ครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่ดีกว่า ลิ้นรองเท้าของทั้งสองตัวเป็นแบบบางครับ แล้วก็ส่วนปลายจะเป็นผ้ากำมะหยี่ แล้วก็ตรงนี้จะมีเหมือนทำเป็นรูช่วยระบายอากาศนะครับ ลิ้นรองเท้าของทั้งสองรุ่นก็จะเป็นแบบเย็บติดกับตัวพื้นด้านในนะครับ ทั้งสองข้าง ตัวนี้ก็เช่นกันครับ เป็นแบบบาง เป็นผ้ากำมะหยี่ครับ แล้วก็เย็บติดกับพื้นรองเท้าด้านในทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็มีรูพรุน มีรูพรุนเยอะเลย ระบายอากาศได้ดีมาก ต่อไปในส่วนของล็อกข้อเท้า ตัวนี้จะมีนวมบางๆนะครับ มีนิดเดียว ให้มานิดเดียว แต่ล็อกข้อเท้าได้ดี ส่วนคู่นี้ดีไซน์ออกมาแตกต่างกัน มีนวมตรงนี้ครับนิดหนึ่ง ด้านข้างไม่มี ตรงนี้มันมีลักษณะคล้ายๆผ้ายืด ก็โอบกระชับดี แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับ จะช่วยโอบกระชับข้อเท้าของเราครับ ส่วนโครงสร้างของ ตัวรองเท้าช่วงหลังเท้า คู่นี้ มีแค่โครงพลาสติกบางๆตรงนี้ครับ แถวนี้ไม่มีแถวนี้เป็น ผ้า upper ชั้นเดียว ส่วนคู่นี้ไม่มี เนี่ยถ้าตัวผ้า upper ตรงนี้ส่วนด้านหลังจะเป็นคล้ายๆผ้ายืดครับไม่มีโครงพลาสติกแต่ว่าเขาจะใช้โครงตรงนี้ครับ โครงที่เป็น คล้ายๆพลาสติก overlay เนี่ยครับมาล็อกข้อเท้าได้ดี ต่อไปแผ่น insole ทั้ง 2 รุ่นเป็นแผ่น insole ใช้ชื่อว่า Die Cut Power Run PB นะครับเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลย ต่อไปโฟม midsole ของ Pro 3 จะเป็นตัวนี้คือโฟม Power Run PB นะครับ ในสเปคเนี่ยเขาระบุไว้ว่ามีความหนาขึ้นจาก 2 รุ่นแรกนะครับ ส่วน ของคู่นี้ เป็นโฟมตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า Power Run HG นะครับ มีลักษณะเบานุ่มเด้งแล้วก็ใช้ในรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับต่อไปแผ่นคาร์บอน ของ Pro 3เขาบอกเป็นรูปตัว S นะครับส่วนของ Elite เขาใช้ชื่อว่า Slot Carbon Plate นะครับ คือมันเป็นคาร์บอนเต็มผืนเหมือนกันแต่ว่าส่วนปลายเนี่ยครับมันแยกเป็น คล้ายๆเป็น2ง่ามครับเหมือนลักษณะเหมือนส้อมครับ พื้นยางเอาโซทั้ง2รุ่นใช้พื้นยางเอาโซชนิดเดียวกันนะครับ ยางเอาโซเขาชื่อว่า XT 900 นะครับ แต่ว่าจะให้มาคนละรูปทรงกัน ของ N Pro 3 จะบางลงจาก 2 รุ่นแรกนะครับ ส่วน Elite เนี่ย บางลงจาก N Pro 3 อีกครับ ส่วนเทคโนโลยีที่เขาใช้ในรองเท้า เอาเป็นตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกก็คือ Speed Roll นะครับช่วยให้เรารู้สึกลื่นไหลในการวิ่งนะครับให้การวิ่งของคุณ smooth และก็มีเทคโนโลยีที่ทางแบรนด์เขาใช้กันมานานใช้กันมาหลายรุ่นก็คือ Form Fit นะครับก็คือเขาออกแบบให้ Upper และก็รองเท้าเนี่ย กระชับกับเท้าเรามากที่สุดนะครับ ส่วน Elite มีเทคโนโลยี Speed Roll เหมือนกันนะครับก็ Speed Roll ก็จะอยู่ในส่วน หน้าเท้าตรงนี้ครับพื้นด้านหน้ามีความเชิดโค้งนะครับแล้วก็หน้าเท้าของรุ่นนี้เนี่ยจะเชิดกว่า รุ่นนี้นะครับความไหลลื่นอะไรพวกนี้รุ่นนี้จะ มี response หรือตอบสนองที่ดีกว่า การที่ลองสวมใส่ 2 คู่นี้ในไซส์ 9.5 US เท้าเปล่าผมยาวประมาณ 26.5 เซนติเมตรนะครับ ก็คือใส่ได้พอดีครับ ปกติเนี่ยผมจะใส่ 10 US หรือ 28 เซนติเมตรแต่ว่า รองเท้า 2 คู่นี้เนี่ยไม่ใช่ของผม เป็นของ คุณหมอไม้นะครับ จากโรงพยาบาลท่าศาลา ก็ขอขอบคุณคุณหมอมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ให้ หยิบยืมรองเท้ามาให้ผมรีวิว ในการเลือกไซส์เนี่ย ถ้าคุณมีรูปเท้าปกติหรือไม่บานจนเกินไป ผมคิดว่าสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้า มีเท้ากว้างระดับ 2E ขึ้นไป การเพิ่มไซส์ก็น่าจะเป็นคำตอบครับ ต่อไปเป็น feel การสวมใส่ครับสำหรับพื้นที่หน้าเท้าของ N Pro 3 เนี่ยมันจะกระชับกว่า ตัว Elite นะครับ หน้าเท้าผม คาดว่าประมาณ medium นะครับ แต่คู่นี้มัน กว้างกว่า medium หน่อยนึง แต่ คิดว่า เกือบเกือบ 2E แหละครับ คู่นี้ ปลายเท้านะครับ แล้วก็ช่วงหน้าเท้าตรงเนี้ย Elite จะสบายกว่า มีความกว้างกว่าครับ ใส่ได้สบายกว่า ส่วนปัญหารองเท้ากัด รองเท้าเสียดสี ชิ้นส่วนต่างๆ ระคายเคืองกับเท้าไม่มีครับ ทั้งสองคู่ออกแบบมาได้ดีมากครับ ใส่สบายครับ ส่วนความมั่นคงจากการสวมใส่ เอาคู่นี้ก่อนนะครับ การยืนการเดินรองเท้ากระชับให้ความมั่นคงขึ้นจากตัวแรกนะครับ คือผมมีตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 ผมไม่มี ปลายรองเท้าในรุ่นนี้ไม่ได้เชิดโค้งเท่าตัวแรกนะครับ ก็จะไม่มีความรู้สึก ผลักเราไปข้างหน้ามากนัก พื้นรองเท้าด้านล่างส่วนกลางก็ ปรับปรุงจากตัวแรกให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยเขาแก้ไขปัญหารองเท้าพาเท้าล้มนะครับ ที่นักวิ่งบางคนเจอปัญหานี้ในรุ่นแรกนะครับ ส่วนรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ มีชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ทำให้เท้าเรามั่นคงนะครับ ผมทดสอบลองวิ่งเทโค้งแรงๆ ก็ไม่เจอปัญหานี้แล้วนะครับ ต่อไปคู่นี้ ความมั่นคงจากการสวมใส่ การยืนการเดินดีครับ เบาสบาย มันไม่กระชับเท้าเท่า N Pro 3 แต่มันเบาสบายกว่า หน้าเท้า ปลายเท้ากว้างกว่า เลยรู้สึก ฟินฟินนะครับ รู้สึกสบายกว่า ก็สมชื่อ Endorphin นะครับ คู่นี้คือใส่แล้วฟินจริงๆ พื้นรองเท้าส่วนกลาง ก็เหมือนกับ N Pro 3 ครับ ส่วนตรงนี้ คือมันให้ความมั่นคงไม่พาเท้าเราล้มนะครับ ก็ test แล้วเหมือนกันครับ พาเข้าโค้งแรงๆก็ มันไม่พาเท้าล้มในครับ ให้ความมั่นคงดีมากครับ ต่อไปเป็นเรื่อง feel ในการวิ่งนะครับ N Pro 3 เป็นรองเท้าที่เบา แน่นเด้งกระชับ ทรงตัวดี วิ่งติดเท้าดี ล็อกข้อเท้าดีนะครับ โฟม midsole ให้ feel แน่นตั้งแต่ pace ช้าไป pace เร็ว โฟมมีความนุ่มนิดหน่อย แต่ก็ไม่นุ่มมากนักนะครับ รุ่นนี้จากการที่ลองใส่เนี่ยคือถ้าวิ่งช้าเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ คือต้องวิ่งให้เร็วหน่อย แล้วก็เน้นปั่นรอบขา แล้วก็รองเท้าจะตอบสนองได้ดีนะครับ ตามที่เขาใช้เทคโนโลยี Speed Roll นะครับ ที่ให้ความลื่นไหลในการวิ่ง ไอ้เจ้าเทคโนโลยี Speed Roll เนี่ยเขามีมาให้ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ยังมีมาให้ในรุ่นนี้ แต่ว่าเขาลดความเชิดของหน้าเท้าลง การควงขาปั่นขาเลยสู้รุ่นแรกไม่ได้นะครับ จากการที่ลองใส่ดูรุ่นแรกเนี่ยจะควงขาปั่นขาได้สนุกกว่า แต่ก็อย่างที่บอกครับ รุ่นนี้พื้นรองเท้าช่วงกลางเท้าเขาปรับปรุงใหม่ให้มีความมั่นคงมากขึ้นจากรุ่นแรกที่บางคนเจอปัญหารองเท้าพาเท้าล้มในนะครับ ก็กลายเป็นว่ารุ่นนี้มาปรับปรุงในส่วนของความมั่นคงมากขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบ feel ในรุ่นแรกมากกว่านะครับ มันวิ่งได้สนุกกว่าไหลลื่นกว่า แล้วก็ผมไม่มีปัญหาใส่คู่นั้นแล้วรู้สึกว่าเท้าล้มในนะครับ ก็เลยชอบรุ่นนั้นมาก ส่วนรุ่นนี้ผมไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับ ผมเฉยๆ แล้วก็จากการที่ลองวิ่งใน pace เร็วๆของคู่นี้นะครับ การก้าวเท้ายาวๆเนี่ย การใช้รอบขาไม่สูงก้าวยาวๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ สู้การควงเท้าปั่นรอบขาเน้นรอบขาสูง มันสู้ไม่ได้นะครับ คือ feel เนี้ยผมก็มันอาจจะเป็นความรู้สึกของผมคนเดียวนะครับ คือผมก็เจอ feel นี้ใน N Pro 1 คือมันต้องควงขาแล้วก็ปั่นรอบขาเยอะๆอะไรเงี้ยมันไม่ต้องก้าวเท้ายาวๆ มันจะวิ่งสนุกนะครับ คือถ้าเราวิ่งก้าวยาวๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอาศัยการยุบยืดของโฟม แล้วก็พอโฟมยุบมันยืดแล้วก็มันส่งอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ในความรู้สึกของผม ส่วนคู่นี้เนี่ยมันแน่นแต่ว่ามันเด้งแล้วก็ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราวิ่งแบบเพิ่มรอบขาหน่อย โดยไม่ต้องก้าวเท้ายาวๆเนี่ยคู่นี้เหมาะมันเหมาะอยู่นะครับ แล้วก็อีก feel หนึ่งที่พอจะจับความรู้สึกได้คือรุ่นนี้เนี่ยมีเทคโนโลยี Speed Roll เนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ เชิดมากหน้าเท้ามันไม่ได้เชิดมากเหมือนรุ่นแรกการส่งเท้าก็จะไม่สุดปลายเท้าเหมือนจะมา ประมาณนี้แล้วก็ มันมาไม่สุดเนี่ยมันมาไม่สุดตรงเนี้ยพอมันถึงประมาณเนี้ยแล้วมันก็ ต้องส่งเท้าออกไปเลยครับ การยึดเกาะของคู่นี้ สำหรับพื้นผิวแห้งไม่พบปัญหาอะไรนะครับส่วนพื้นผิวเปียกรู้สึกดีขึ้นจากรุ่นแรกนะครับแต่ก็ไม่กล้าซัดแรงๆนะครับกลัวเหวอเหมือนกันนะครับเพราะรุ่นแรกเนี่ยซัดแรงๆก็ เหวอเลยนะครับ ในส่วนของราคารุ่นนี้ราคาป้าย 7,990 บาท ช่วงนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงปลายฤดูกาลนะครับคิดว่าเดี๋ยวต่อไปรุ่น 4 ก็น่าจะใกล้ ออกแล้วละครับคือตอนนี้ราคามันลดลงมาแล้วเราก็พอที่จะหารุ่นนี้ได้ในราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ต่อไปเป็น feel การวิ่งของคู่นี้นะครับง่ายๆเลยมีความเบานุ่มเด้งวิ่งง่ายวิ่งได้ทุก pace ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วก็ชิลได้ครับ ปลายเท้าของรุ่นนี้มีความเชิดกว่า N Pro 3 ครับมันก็เลยส่งเท้าได้สุดกว่าครับ รุ่นนี้ครับโฟมเขานุ่มกว่าระยะยุบเขาเยอะกว่าการวิ่งแบบก้าวยาวๆใน pace เร็วก็จะทำได้ดีกว่า N Pro 3 ครับคือทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลย แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยการใช้รอบขาสูงคู่นี้ก็จะสู้ N Pro 3 ไม่ได้นะครับ การยึดเกาะสำหรับพื้นผิวแห้งดี ส่วนพื้นผิวเปียกลองมาแล้วมีเหวอนิดหน่อยครับคู่นี้เจอแล้วครับ สั้นๆเลยคู่นี้เนี่ย สำหรับผมนะ feel คู่นี้เนี่ยให้ความ รู้สึกคนละเรื่องกับ N Pro 3 เลยมันเป็นรองเท้าแข่งเหมือนกันนะแต่ว่ามัน feel คนละเรื่องเลยครับ คู่นี้วิ่งสนุกผมชอบเลยส่วนคู่นี้เนี่ยผม รู้สึกเฉยๆครับเหมือนมันเทียบกันไม่ได้นะรู้จะเทียบกันไงคู่นี้แน่นคู่นี้นุ่ม คือใครที่เป็นสายแน่นก็อาจจะชอบนะหรือก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าคนชอบก็มีแหละ feel แน่นคนที่ไม่ชอบ feel นุ่มอะแต่ว่า อย่างผมโดยส่วนตัวผมชอบรองเท้านุ่มอะครับผมก็เลยชอบคู่นี้ส่วนคู่นี้ผมเฉยๆไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีแต่ว่าผมรู้สึกเฉยๆเพราะว่า อย่างที่บอกคือผม ใช้ N Pro 1 มา N Pro 1 จริงๆมันก็แน่นนะครับแต่ว่ามันให้ feel ตอบสนองที่มันดีกว่าคู่นี้นะครับคู่นี้ผมก็เลยรู้สึกเฉยๆครับ อ่ะราคาป้ายของคู่นี้ก่อน ราคาป้ายของคู่นี้ 8,990 นะครับตอนนี้ที่ว่าพอหาได้ในช็อปที่ผมเห็น โปรโมชั่นต่างๆก็ประมาณ 6,000 กลางๆครับ อ่ะสรุปแล้วนะครับจะสรุปข้อดีข้อเสียของทั้ง2รุ่นเอา N Pro 3 ก่อนนะครับเอาข้อดีไปก่อน ข้อดีคือเบาเด้งมั่นคงระบายอากาศดีกระชับรองเท้าตอบสนองดี สายรอบขาสามารถทำความเร็วสูงได้ดีครับส่วนข้อเสียคือ ถ้าคุณไม่ชอบรองเท้าแน่นคู่นี้ก็คือรองเท้าที่มันไม่นุ่มนะครับ วิ่งช้าไม่ค่อยสนุกครับโฟมตอบสนองไม่ดีครับต้องมีความเร็วหน่อยครับ พื้นรองเท้าคิดว่ามันมีความทนปานกลางนะครับ ไม่ได้ทนมากนะครับ หน้าเท้ากระชับครับ รุ่นนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีหน้าเท้ากว้างนะครับ ส่วนใครที่มีหน้าเท้ากว้างก็เพิ่มไซส์เอานะครับ พื้นลื่นไหมไม่ขอฟันธงนะครับ คู่นี้แต่ลองแล้วนะครับ แค่ว่ายังไม่เจออาการพื้นลื่นนะครับ โอเคอ่ะ ต่อไปข้อดีข้อเสียของ Elite ครับ เอาข้อดีไปก่อน ข้อดีเบานุ่มเด้งมั่นคง วิ่งสบาย วิ่งสนุก ระบายอากาศดีเหมาะกับทุก pace ครับ ส่วนข้อเสียมีสั้นๆเลย แพงลื่นพื้นไปไว โอเค อ่ะ จบสักทีสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบ 2 คู่นี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี 2 คู่นี้นะครับ แล้วก็มันเป็นความคิดเห็นของผม ส่วนตัวล้วนๆนะครับ อาจจะคิดเห็นตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆยังไงก็ ลอง คิดพิจารณาดูนะครับว่าในมุมของแต่ละคนมันมีความรู้สึกแตกต่างกันไปอยู่แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ไป ผมก็ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำช่องรีวิวรองเท้าหมายิกแลนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นรองเท้าอะไรจะเป็นรองเท้าคู่ไหนไว้ติดตามกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ